สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ <coughs> วันนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องไลฟ์นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่สบายด้วยนะครับ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตมันยังไม่โอเคเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่มานะ เท่าที่เห็นก็คืออ่าหนึ่งอย่างเลยก็คือกิล เอ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่ buff guild ครับ buff guild ถูกเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถ เลือกได้มันคือต้องเรียกว่าอะไร มันเป็น buff ที่โหดกว่าเดิมแล้วกัน ดีกว่าเดิม แต่แยกแยกเป็นอย่างๆเลยก็คือ เลือกเอาว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> ประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็ ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะ เออ แต่ก็ต้องเข้ามาเลือกไง หัวกิลต้องเข้ามาเลือก ซึ่งกิลผมตอนนี้ก็ อืม ค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคแล้ว <laughs> อยากหากิลใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเล่นเท่าไหร่เหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยวไว้รอซีซั่นหน้าแล้วกันค่อยหากิลจริงๆจังตั้งใจเล่นอีกทีนะครับ คราวนี้มาดูที่อัปเดตกันหน่อย อัปเดตเนี่ยมี costume ใหม่ครับ นั่นก็คือ costume ของ Falcom Falcom นะครับ ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวละครฮีโร่ของซีรีส์ วาย เอส นะครับ กับพวก Legend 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 of Hero อะไรสักอย่างเนี่ยครับ คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนซีรีส์นี่นะ ก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ พูดตามตรงก็ก็ไม่อินไปกับเขาด้วยนะครับ แต่ว่ามีชุดที่อยากได้ครับ นั่นก็คือชุดลิน มังกรน้ำนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว แต่ถ้ากูต้องกดไปหลายๆทีเพื่อที่จะได้เนี่ย ผมเสียดายรูบี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่กดครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอีเวนต์นี้สำหรับอัปเดตนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอีกอยู่ดีนะครับ ก็กลายเป็นว่าแม่ง ที่อัปเดตมาใหม่สองอันเนี่ย ผมแทบจะ ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยอะ <laughs> คือไม่ไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องอันนี้นะครับ อ่า ไอเรื่อง ฮีโร่พิเศษนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นโนโฮแทน ซึ่งโนโฮซีเอ่อโนโฮเซิร์ฟเราก็ค่อนข้างกากนะครับ ไม่ค่อยอยากได้นะครับ ที่อยากได้ก็คงอยากได้เอลิเซียอีกนะครับ แต่ว่าจะยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ ขอเก็บไว้เก็บบี้ไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยวเปิดทีเดียว ห้าพัน อะไรเงี้ย อีกทีหนึ่งนะ เพราะงั้นวันนี้เรามาทำอะไรกันดีครับผม วันนี้ครับผมเราก็จะมาเคลียร์ของบางอย่างที่เรายังไม่ได้เคลียร์ครับ นั่นก็คือตี boss world กันก่อนดีกว่ามา เริ่มต้นด้วยการตี boss world โอเคครับ ทีมที่ใช้ก็น่าจะประมาณนี้นะ มีสอง สองเพิ่ม cooldown นะครับ เพราะว่า เพิ่ม cooldown เดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังค่อนข้างจะวัดดวงนะ ก็เลยสองแล้วกันวะ ไป ลุยเลย เปิดไป เพิ่ม cooldown ก่อนเลยครับ step เพิ่ม cooldown รัวๆ หนึ่งสองสาม ปลาฉลามขึ้นบก นี่อย่างนี้แล้วกัน <coughs> ไป แล้วก็ค่อยใส่ debuff นะครับ คือจริงๆมันมีไอ้นี่ใช่ไหมมันมีมันมีของรางวัลให้ตอนที่ตี boss world เนี่ยแล้วระดับระดับ normal ใช่ไหมได้ถึงหนึ่งล้านนะครับ ซึ่ง <laughs> หาโอกาสทำค่อนข้างยากมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะ มันเป็นอะไรนะ gem ใช่ไหม gem ห้าดาวหรือหกดาวสักอย่าง ซึ่งของของ Easy เนี่ยได้ไปแล้วของ Easy มันเอาแค่ห้าแสนใช่ไหมเออแต่ของอันนี้มันเอาหนึ่งล้านเลยนะ ยากเกินอ่ะ ยังไม่สามารถนะครับ เอาให้เก่งๆกว่านี้ก่อนนะ ไป debuff ครับผมสอง debuff เลย แล้วก็เพิ่มคีแล้วลุย แต่เดี๋ยวจริงๆ ถ้าทางจะต้องไปเพิ่ม cooldown ก่อนนะครับ <coughs> ฟันไป เออ S แล้วก็เพิ่ม cooldown ครับ เพิ่มคีแล้วก็มาเพิ่ม cooldown อีกที แล้วค่อยมาลุย เราอาจจะ combo เน้นเพิ่ม cooldown มากไปหน่อยกับ debuff เยอะเกินไปหน่อยเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ ค่อยๆลองไป โชว์มา น่าจะเอาชีวิตรอดได้นะ ขออย่างเดียวอย่าได้ใช้ท่าเลยมังกรเอ๋ย แทงไป เฟิ่งเหยียน อ่านชื่อมันประหลาดประหลาดทุกทีนะ <laughs> โอเค คราวนี้เราน่าจะเพิ่ม cooldown รัวๆได้ละหนึ่งสองสาม มาผู้หญิงออกท่าเลย ultimate สองนาทีแล้วเพิ่งจะได้ออก ultimate ติดคีด้วย อืม อืม ไม่แรงเลย ไม่แรงเลยนะครับ ไม่สะใจเลย ต้อง ต้องไปทำให้มันเก่งกว่านี้นะ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็สะสม damage ไปเรื่อยๆครับ เอาไปเพิ่ม cooldown ไปเรื่อยอย่าให้ขาดสายครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแย่ครับ <coughs> debuff จะไม่กระพริบช่างมันก่อนนะ อย่าตีเคาน์เตอร์เขาบ่อยไม่เอา มังกรอยู่นิ่งๆว่างก็ได้ เออ อยู่นิ่งไปงั้นแหละ เอ้ย อันนี้ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่โอเค เอา debuff ไปก่อนแล้วกัน เพราะอย่างน้อยก็เป็นท่าที่มี damage นะครับ <coughs> ไปเรื่อยๆจ้ะ หนึ่งแสนยังไม่ถึง จริงๆคนที่ตีได้เยอะๆนี่ตียังไงครับ <laughs> บอกผมหน่อย <laughs> อยากรู้เหมือนกัน จริงอาจจะเป็นเพราะว่าของมากกว่า คือของผมยังสู้ไม่ได้นะ เอาจริงๆเลยของของผมยังค่อนข้างไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ และยิ่งเป็นพวกตัวตัวธรรมดาพวกนี้ด้วย ยิ่งไม่ค่อยโหดเลย เอาละไปละ ผีกูไปละหนึ่งตัว แย่ละ เดี๋ยวมันจะได้ออกท่าแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคงต้อง คงต้องยังไงดีเนี่ย เพิ่มเพิ่มได้อีกหน่อยนึงนะ โอ้ย กดผิด อ่า อย่างนี้ <coughs> ไปครับเรื่อยๆ ยังไหวไหมเนี่ย อย่าเพิ่งออกท่าน้ำก่อน ขอใช้ท่าก่อน เออ เพิ่ม cooldown อีกหนึ่งที น่าจะต่อชีวิตได้อีกหน่อยนึง แล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาของ damage แล้วครับ เท่าไหร่ได้เท่านั้นแล้ว น่าจะได้แค่สองแสนกว่าๆเหมือนเดิม คือต้องบอกว่าพวกทีมทีมพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ทำของให้มันเท่าไหร่เลยนะ ช่วงนี้ก็ไปทำของทีม arena นะครับ ตัวใหม่มาเรื่อยๆนะ ก็ต้องต้องทำตัวใหม่เรื่อยๆสู้ arena ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ย อือเฮือ <coughs> มา damage เออ แรงๆอย่างนี้ดิวะ ใช่ไหม ขึ้นไปสองหมื่นกว่าแล้ว อ้าว แล้วมึงรีบตายทำไมเนี่ยผู้เย็น โอเคครับ ถ้าทางจะจะจบลงตรงนี้แล้วนะครับ ห้านาที เฮ้ย จริงๆ ถ้าทำเจคมาน่าจะดีกว่านี้นะครับ เจค เอามาเพิ่ม cooldown แทน อ่า แทนยูชินนะ เอาเจคมาใส่แทนเนี่ยน่าน่าจะโหดกว่า เพราะว่า เจคมันมีท่าที่มัน เพิ่ม cooldown เขาใช่ไหมแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งคืออะไรนะ เพิ่มใส่เกราะป้องกันให้เราเองเงี้ย เออ มันทำให้ฝั่งเราถึกขึ้นนะครับ งั้นทีมนี้มันมันไม่มีอะไรอ่ะเนอะว่า เออ ตามนั้น ตามสภาพครับผม ไป โบ๊ะโบ๊ะ ลุย ลูกพ่อ เหลืออะไรอีก เรียบร้อย <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว โอเค ได้ประมาณนี้ครับผม เนี่ยคนตีได้เป็น ร้านเขาตีกันยังไง นี่ผมก็ถือว่าไม่ไม่ได้แย่มากนะ ก็อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวดิ กูได้สองแสนสองทำไมกูไม่ติดอันดับตรงนี้วะ ก็อยู่ที่ตรงนี้ เอาไม่ใต้คนนี้ อยู่อันดับสามแปดนะครับ ของเซิร์ฟ ก็ประมาณนี้แหละครับ คือมันค่อนข้างโหดนะ แล้วรอบนี้เราก็ตีกันเบาด้วย ไอ้พวกตีได้เป็นเป็นล้านนี่ทำยังไงครับ บอกกันหน่อยได้ไหมครับ ขอไปเยี่ยมชมตัวหน่อยหนึ่งแล้วกัน สงสัยตัวที่เขาใช้มันอาจจะโหดไงใช่ป่ะ อย่างยูชินเนี่ยใช้ป่ะ โอ้ยูชินไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ หรือน้องผี น้องผี เฮ้ย น้องผีไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วสู้ยังไงของนายเนี่ย เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันนะ เราไม่รู้ เราไม่รู้ หลังจากที่ไปตี boss world กันแล้วนะครับ ก็มี quest เสร็จครับ โอ้ นี่ quest defeat boss world โอ้ เหมือนเพิ่งเคยได้ป่าววะ quest ใหม่ป่ะเอ้ยไม่ น่าจะครั้งที่สองแล้วมั้งครับ โอเค ต่อครับผม ไปที่ Special Summon จ้ะ เปิดกันสามตัวดีกว่า ตอนนี้ผมก็มาเปิดกระดานรอบใหม่นะ ของคาม่านะครับ อ๋อ ใช่ใช่มีอัปเดตหนึ่งอย่างนี่หว่า คาม่า กระดานคาม่าเข้ามาด้วยนะ เปิดสามที่ ถ้าได้คาม่าเราหยุด ยังไม่ได้ มาเถอะคาม่า please ไม่ก็ยังไม่ได้นะครับผม โอเค ขอไปเปิดกล่องด้วยเลยนะ รับ รับกล่องกันดีกว่า โบ๊ะ <coughs> ไล่ยาวไปครับผมวันนี้ เปิดกล่องให้หมดไปเลย ที่ดองดองเอาไว้นะ ส่วนใหญ่เป็นกล่องมังกรนะครับ โอ้ยโอ้ยกดผิด <coughs> ขออภัยครับผม อ่า ไปต่อ กวนอู มาทำไมเยอะแยะแล้ว กล่อง S ได้เจ็ดหมื่นเดี๋ยวๆค่อนข้างจะมั่วซั่วนะกล่อง S เนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ เอาธาตุมืดมาครับ ธาตุมืดรู้สึกยังต้องใช้ ขอเอลิเซียอีกสักตัวได้ไหม เดี๋ยวฟิวชั่นไหม ฟิวชั่นไว้ก่อนดีกว่าครับ โอเค ดองไว้ก่อน ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ของจาก อ่า เรียกว่าอะไรนะ ผลึก โอ้ย ผลึกอิลิเซีย เม็ดของอิลิเซีย เก็บมา เรียกเป็นเม็ดเลย ไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ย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 กดเร็วเกินครับผม มันโหลดไม่ทันเน็ตมันช้า นั่นเห็นไหม โอเค อ่ะต่อครับ ของเฮเลเนียละนี้ของเฮเลเนีย เมดเฮเลเนีย ก็จริงๆก็ไม่ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ มันมันก็เป็นตัวเวกอีกตัวหนึ่งนะ ก็ค่อยๆสะสมทำไปเรื่อยๆแล้วกัน คือมันทำให้เหลือแค่แบบกดได้วันละเจ็ดครั้งนี่มันเหี้ยเลย <laughs> อันนี้จะเอาเวกทีนี่ยากเลย คลีโออ่ะ เฮ้ยเจ๋ง โอเค ได้คลีโอมานี่ถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปหานะ เพราะว่ากระดานคาม่ามันมาใหม่แล้วใช่ไหม ไปจัดเรื่อยๆ Accessory ไม่ค่อยโอเค เจเวลใช้ได้อยู่ อันนี้อะไรวะ ช่างมันเถอะ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ ของดีอยู่นะ ตอนนี้อยากได้เลือด อยากได้เสื้อเลือด เสื้อเลือดพันห้าสิบนะครับ เพราะว่าจะเอาไปใส่ให้เอลิเซีย เอลิเซียผมยังไม่ได้ทำของเลย เดี๋ยวจะเอาเอลิเซียไปลอง arena กันนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่า ไป พูด พูดอย่างนี้พูดเหมือนไลฟ์เลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม <coughs> โอเค ไปเรื่อยๆครับ เปิดกล่องให้หมดก่อน เดี๋ยวเปิดกล่องหมดปุ๊บ เราไปเปิดของมังกรกันเนาะ เพื่อที่จะทำไอ้นี่ ทำของ ของให้เอลิเซียกัน โอเค เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ อ่า monster มาครับ <coughs> กุฟฟี่ก็มา อันนี้ของตีบวก หินธาตุขอเลือกธาตุมืดเหมือนเดิม รู้สึกว่ามันสำคัญสุดแล้วแหละ ลีว่ะ เฮ้ย ลี ลีผมก็จะทำทิ้งไว้นะ ตอนนี้ก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค เค้กมา อันนี้ไม่เอา Seven Knights เลือก อืม เจมเลือกขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเลือกอะไรนะครับ ไม่อยากเลือกเละเทะมั่วซั่วนะครับ ดูก่อนว่าขาดอะไร นะ เดี๋ยวไปเลือกนอก เดี๋ยวไปเลือกกันเอง โอเค เปิดครับ เอาธาตุมาเรื่อยๆ โอ้โห เฮเลเนีย อือหือ สามสิบห้าเพชร โหดกว่านี้ได้ไหม ขอโหดกว่านี้ได้ไหม อาช่อน ไม่ใช่ อาช่อนนี่ไม่โหด ไม่ดีไม่ดี โอเค นี่สามตัวสุดท้ายแล้ว <coughs> มา ไปต่อกันที่ โอเค มีมี ruby ด้วย ได้ ruby มาเยอะอยู่นะเนี่ย โอเค มาต่อกันที่ทำของเอลิเซียดีกว่าครับผม เอลิเซียสามสิบสี่ใส่ของกันก่อน ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย อ่า เดี๋ยวมาใส่นี่ก่อน <coughs> ใส่อาวุธก่อน อาวุธเป็น speed สองอันที่ผมมีนะครับ แปะไปเลยหนึ่งอันนี้ไว้ที่สล็อตหนึ่ง แล้วก็ speed อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ อ่า ไว้ที่สล็อตสองถูกต้องใช่ไหม speed สองอัน speed หนึ่ง speed สองครบเรียบร้อย คราวนี้เกาะ เกาะรู้สึกเหมือนจะไม่มีเลือดนะ เกาะไม่มีเลือดอะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปิดเกาะนะครับ <coughs> ประดับใส่อะไรวะ เขาแนะนำให้ใส่อะไร ประดับใส่ cri damage cri damage damage รวมแล้วก็ lethal damage นะครับ ขอไปส่องหน่อย นี่เราต้องแอบไปส่องทีมคนเก่งก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องตามรอยครับ ตามรอย ตามรอยคนเก่ง <coughs> เอเลเซียสี่สิบกันแล้วทีเดียว สองทั้งสองคน เอเลเซียอยู่ไหน อยู่นี่ เชดวอยชิลเหรอ ทำไมใส่วอยชิลวะ ตัวมันเองไม่มีวอยชิลเหรอ โอ้ย โทษนะครับ ตัวมันเองก็ immune damage สี่ turn อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับวอยชิลอยู่แล้ว วอยชิลนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะทำไมถึงใส่วอยชิล ผมว่ามันคือกลัวเร่ง turn ก็เลยใส่วอยชิลเหรอ ไม่รู้ฮะ อันนี้ อันนี้ผมว่าไม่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 ควรใส่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคเขาใส่สองเลือดถูกแล้วนะ ส่วนอันนี้ใส่ block what ใส่ block damage lethal what the fuck นี่มึงเล่นสายถึกเหรอ อ๋ออ๋อ ทีมถึก โอเคครับ โอ้ผมตอนแรกผมไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะ เขาเป็นเล่นเป็นทีมถึกเขาก็เลยใส่อย่างนี้นะครับ เออ ก็โอเคนะครับเนี่ยโอ้มีแต่ตัว awake แล้วไง เอาตัว awake มาใส่หมดเลย เออ เก่งเก่งเก่งใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ขอดูทีมทีมอื่นที่มันไม่ใช่ทีมถึก อ่า นี่ไม่ใช่ทีมถึกครับ เป็นทีมบู ขอดูอลิเซียหน่อย อลิเซีย อลิเซียอยู่นี่ ก็ใส่วอยชิลว่ะ เฮ้ยทำไมใส่วอยชิลกันวะ ทำไมใส่แหวนวอยชิลอ่ะ แล้ว turn damage คี <coughs> เอ๊ะทำไมใส่แหวนวอยชิลผมไม่เข้าใจตรงนี้แฮะ ขอดูอีกสักคนสองคน คือผมคิดว่าผมจะไม่ใส่แหวนวอยชิลให้มันแน่ๆเลยนะทำไมทำไมถึงเขาถึงใส่แหวนวอยชิลกัน ไม่ใช่นะมันลิน นี่เอเลเซีย เออใส่แหวนวอยชิลกันหมดเลย เดี๋ยวดิ อ๋อ อ๋อ เพราะว่ามันโดนทะลุใช่ไหมอ่ะใช่ใช่มันโดนทะลุตาย อ่า ต่อให้ immune damage สี่ turn ก็ตามแต่มันโดนท่าทะลุตาย อ๋อเขาก็เลยใส่แหวนวอยชิลกัน เพื่อไม่ให้มันโดนทะลุตายเหรอ โอเคครับผมสำหรับผมผมคงไม่ใส่แหวนวอยชิลแหละ เพราะไม่มี <laughs> ส่องอีกสักตัว วายชิวกันหมดเลยว่ะอะไรวะ ลอกลอกกันมานะครับโอเคสำหรับผมเนี่ยผมคงใส่อย่างอื่นก่อนนะครับเนื่องจากวายชิวไม่มีนะจ๊ะ เรามาสร้างของกันต่อเพราะว่าเราต้องการเกาะนะครับผมเกาะเลือดให้กับเอลิเซียนะไป หนึ่งพันห้าสิบ ไม่ใช่ ขอกดมันมีปุ่ม กดต่อเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอทุกที <laughs> ขอทุกทีที่กดรู้สึกว่ามันไหลมันมันเสียเวลานะต้องออกมากดข้างนอกนี้ <coughs> มา ไม่กากครับไปเรื่อยๆ เลือดไม่มาเลยครับรอบนี้เดี๋ยวปกติเลือดมันต้องมาเยอะๆดิใช่ป่ะ กดยังไงก็ได้เลือดดิโอ้โหนี่บล็อกไม่เอา เลือดพันห้าสิบ please โอ้โหไม่ใช่เรื่อยๆครับ มาอืมแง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 ม มาจ้าโหได้บล็อกไม่เอา เอาเลือด เลือดเถอะ please ได้โปรดกูขอสองชิ้น <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเอเลเซียเราจะต้องใส่อย่างอื่นแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดิทำไมมัน มันมันลดทำไมมันไม่ลดวะ เดี๋ยวผมตาฝาดหรือเปล่า เออมันไม่ลดว่ะ เดี๋ยวนะหรือต้องกดออกอีกทีมันถึงจะมันถึงจะลด โอเคลองออกไปเข้ามาใหม่ดูครับ อ๋อลดโอเคปะโท กูก็งงนึกว่าบั๊ก <coughs> เดี๋ยวจะซวยนะครับโดนยึดของ <laughs> อะไรทำนองนั้นนะอ่ะลดแล้วนี่หว่านี่อ่ะงั้นก็ลดไปเรื่อยๆครับผม <coughs> ไป ห่วยได้โปรด please ไม่เอาเคาน์ตงเคาน์เตอร์อะไรทั้งนั้นอ่ะเอาเลือด เลือดหน่อยครับเลือด please โอ้โหเฮ้ยเลือดเลือดไม่ออกมาเลยจริงๆนะเนี่ย ดูดิมันออกเป็นบล็อกเลนหมดเลยอ่ะ นี่มึงเปลี่ยน rate อะไรปะเนี่ย นี่กูจะหมดตัวแล้วนะ มาเชิญชมความเศร้าของผมครับ <laughs> ความซวยจริงๆเฮ้ยรอบนี้แม่งซวยมากอ่ะคืออะไรวะ หมดแล้วหมดไปกับรอบที่แล้วแล้วเอเลเซียสามตัวใช่ปะ <laughs> เออได้โปรด please อืมเหลืออีกสิบที เปิดสักเจ็ดทีแล้วกันหนึ่งที สองที เฮือ จี จี นะครับอย่างนี้สามทีเหลืออีกห้าอ่าสามทีท้ายสี่ทีห้าที กี่ทีสี่ที มา ครั้งที่สี่แล้วเหลืออีกสามครั้ง โหเละครั้งที่ห้า เฮ้ยคือเป็นอะไรมากป่ะกับบล็อกเลทยี่สิบเจ็ดเนี่ย ครั้งที่ห้าครั้งที่หก แล้วอะไรกันวะเนี่ยมันมีแต่เคาน์เตอร์กับ block rate what the fuck เลือด แปดร้อยโอ้โห โคตรเซ็งครับผมสงสัยต้องมากดอันนี้ละ กดอันนี้ก็ได้วะไม่ใช่ผิดอันอันนี้ กดอันนี้ไป แล้วก็ดองกันต่อไปนะครับ <coughs> มาเอลิเซียผู้ไม่มีของ มีของอะไรก็ใส่เท่านั้นแล้วกันนะเอลิเซียนะเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับเรามาทดสอบเอลิเซียลง arena นะมีอยู่สามทีก็สามทีแล้วกันนะไปลุย <coughs> ผมเอาสไปซ์ออกนะครับเอาเอลิเซียใส่แทน เอลิเซียตอนนี้ก็เลือดยังไม่เยอะแต่ก็น่าจะพอไปไหวไหมต้องดูทีมที่เจอเลยครับทำไมทีมนี้เขาใช้ ไปเจียวเป็นหัววะ อ๋อมีกล้าหาญมีปัสคาวเป็นทีมเวทเลยเนี่ยสไปซ์ก็ยังอยู่อ๋อเขายังใช้สไปซ์กันอยู่เหรอ ทำไมเขาถึงไม่เอ้ยทำไมเขาถึงไม่ใส่เอลิเซียวะ หรืออาจจะไม่มีอ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอเคกันท่าห้าเป้าครับเอลิเซียจัดไป บึ้มเพิ่ม cooldown ไปครับท่านี้ใช่ไหมเออเพิ่ม cooldown โอเคโดน buff immune ไม่เป็นไรครับ <coughs> โดนเร่ง turn ไปสาม turn ครับผมเอลิเซียแต่ยังอยู่ได้ เรื่อยๆ คาม่าทะลุไปครับไม่เข้าเพราะเป็นห้าเป้านะ อ่าแต่เอาปัดคาวเขาตายลงไปได้ครับกล้าหาญกระโดดมาต่อยสามตัวหลังทำไมไม่ต่อยตัวข้างหน้า ท่านี้แม่งลดเกาะลินไปเยอะมากครับ ติดสถานะพีทตีมัน มังกรกัดก็ได้ โอเคเอาลินเขาตายได้ครับ เออติดช็อตอย่างนั้นแหละครับมาวินแล้วเว้ยมาวินแล้วเว้ย โดนทะลุนั่นไงเหตุผลที่อเลเซียต้องใส่ ไอ้วอยชิลนะครับแหวนวอยเพราะถ้ามันไม่งั้นมันโดนทะลุท่าแรกมันตายเลยอ่ะ อืมอเลเซียอาจจะไม่ไม่โหดเท่าไหร่นะใน arena แต่ถ้าเป็นพวก ตีดันเนี่ยน่าจะเก่งนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถในการ เอ่อ เพิ่มการ debuff ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปค่อยลองเอาไปตีนี่แล้วกัน ตีดันประจำวันเนาะ <coughs> ชนะครับผมหนึ่งรอบไปรอบสอง <coughs> โอ้ยขออภัยครับโอ้ มาครับเจอใครคุณ อะไรเนี่ย ไลนาทีเฮด ไลนาทีเฮดเหรอ คุณคุณนะครับคนชื่อนี้ เอเซียไว้หน้าครับผมสามสองอ่าทีมนี้ไม่มีสไปซ์เหมือนกันตัวหลังสุดนั่นโดน skill บังนะครับคือใครวะ S เหรอ เออน่าจะ S นะครับจะดูจาก debuff แล้ว S หรือ teo S มั้ง เฮ้ย teo เหรอ S สิ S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  เออ เฮ้ยไม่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 โอ้ยงง <laughs> ไม่แน่ใจ โอเคสลับแล้วนี่หว่าไหนดูซิตัวอะไรวะคือภาพภาพมันบังมองไม่เห็น S เออใช่ S จริงๆด้วย <coughs> โอเคครับตามนั้น จัดไปเพิ่ม cooldown นี่แน่ fix damage เพิ่ม cooldown ครับ อือ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว <laughs> ฝั่งเราโดนไปเรียบร้อยครับผมเอเลเซียตายรัวๆตายตลอดอะ คือกันเป็น turn นะครับแต่โดนท่าทะลุ ตอนนี้มันกันกี่ turn เองอ๋อมันยังไม่ได้ awake นี่หว่ายังไม่ awake มันกันแค่สอง turn สาม turn วะ เออสาม turn ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็โดนเร่งทีเดียวก็หายเลยอ๋อมีหน้าเขาเลยไม่ใช้กันนะครับไม่เป็นไรเราลองมา test ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ไม่โอเคเราก็เปลี่ยนกลับไปเป็นสตาร์เอ่อสไปซ์ไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะเออเราสู้ได้อยู่ นี่กล้าหาญต่อยไม่โดนเว้ยเอากล้าหาญต่อยคืน ต่อยมาต่อยกลับไม่โกงแต่อันนี้เป็นอีกท่านะครับเผาไปเรียบร้อยเอาลินลงได้ครับแล้วก็เหลือ S เรียบร้อยเหมือนกัน S เหลือแค่กล้าหาญแล้วกล้าหาญก้มกราบก่อนหนึ่งที ปั่นมาครับแต่ miss ไม่เป็นไรกล้าหาญปั่นกลับหน่อยเอาเชี่ยติดชาไม่เป็นไรครับแทโอบอกกูจัดเอง โอเคยังได้อยู่ <coughs> ไปต่อครับ เกิดอะไรขึ้น รอบต่อไปโอ้สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสามแล้วอลิเซียช่วยดึงขึ้นมานะครับจากตอนแรกที่ผมแบบว่ายังติดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะตอนนี้ก็ขึ้นมาได้อาจจะเป็นเพราะโชคก็ได้นี่สู้กับคุณถิวเถาอ่ะ โอเคครับเขาได้ออกก่อนกล้าหาญกระโดดเตะแทโอไปสองที ลินออกก่อนด้วย speed เยอะกว่านะเนี่ย สลับท่าหน่อยจัดตำแหน่งใหม่หน่อยเปลี่ยนท่าหน่อยเมื่อยแล้ว โอเค คาม่าทะลุไปครับหนึ่งทีไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเข้าสูตรหมดนะครับเพราะว่าติดวอยชิลแม่งทุกตัว ทำไมกับสไปซ์ยังติดวะแม่งใส่แหวนบอยเหรอ ไม่เป็นไรครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ <coughs> อลิเซียออกไปจัดไปหนึ่งทีแทโอกระโดดกลับมาฟันอลิเซียโอ้รีบก้มกราบไปไหนกล้าหาญอย่าเพิ่งรีบ จัดชุดใหญ่ไปครับแลดูจะตายหลายตัว โอเคอลิเซียตายครับแทโอตายลุกกลับขึ้นมาขอจัดคืนบ้างได้ไหมแต่เปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งเอาท่าหมุนไปก่อนก็ได้วะไปเรียบร้อยครับผมคาม่าเอาไม่ใช่แทโอเขาตาย เหลือสไปซ์สไปซ์แม่งถึกกว่าจริงๆว่ะตอนนี้ โอเคครับลินเขากัดมาจึกจักจึกจักเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผมคาม่าเราลงไปก้มกราบแล้วก็ กล้าหาญเราก็กราบต่อแต่กล้าหาญเราเบากว่าเยอะเลยเพราะว่าคาม่ากูไปแล้ว เรียบร้อยครับกล้าหาญโดนฟาดไปแต่ยังไม่เป็นไรกล้าหาญเขากระโดดมาเข่าลอยกระแทกหน้า ลินและลินก็ลงไปนอนอย่างรวดเร็วแทโอตามไปด้วยเหลือแค่กล้าหาญแล้วหนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วเราจะเอาอะไรสู้ <laughs> ตีเขาก็มิดอีก ห้วยรอบนี้จะแพ้แล้วครับผม <coughs> สู้กับคุณจีวัฒน์อาแพ้ เอื้อโดนทะลุครับผมกล้าหาญมิดรัวๆเออมิดอ้าวเชี่ยติดชาบายเลยจ้ะคาม่าบอกกูตบเอง เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วหนึ่งรอบกับอารีนานะครับ <coughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับแล้วยังไงพบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ